ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1817 นางใช้นิ้วมือไล้ไปรอบๆหัวของหยวนชิงหลิงจนครบหนึ่งรอบก่อนจะพูดด้วยความประหลาดใจว่าแปลกจริง เจ้าใช้สารยับยั้งหรือ หยวนชิงหลิงตกใจจนผงะ นางรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรกัน ใช่แล้ว ทั้งสองยังคงคุยกันอย่างลึกซึ้งรอจนพระชายาจิ้งพูดในสิ่งที่นางอยากขอร้องให้ช่วย หยวนชิงหลิงก็เริ่มจะตกใจขึ้นมาแล้ว พระชายาจิ้งขอให้นางช่วยหาทางสายหนึ่งซึ่งทางสายนี้เป็นเส้นทางที่เชื่อมไปหาเผ่าเทพผ่านทางเปลวไฟจากสายฟ้า ความรู้ด้านนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนของนางจริงๆยังจำได้ว่าตอนที่เพิ่งข้ามเวลามาที่นี่ได้ไม่นานก็ได้พบกับฟางหวูฟางหวูเคยบอกกับนางว่าจุดจบของวิทยาศาสตร์ก็คือเทววิทยานางมักรู้สึกว่าฟางหวูเหมือนจะกำลังขโมยกับแทนที่แนวคิดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ แน่นอนว่าพอหลังๆมานางก็ค่อยๆยอมรับได้มากขึ้นแต่นั่นก็ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญ ของนางจริง ฮ่าฮ่า นางบอกพระชายาจิ้งเกี่ยวกับสถานการณ์ก่อนและหลังการใช้สารยับยั้ง พระชายาจิ้งได้ฟังแล้วหลังจากพิจารณาครู่หนึ่งนางก็พูดกับหยวนชิงหลิงว่าเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวข้าสามารถช่วยเจ้ากำจัดสารยับยั้งได้ เจ้าช่วยข้าได้ แต่ร่างกายของข้าไม่สามารถรับผลรุนแรงที่ตามมาจากการพัฒนาสมองได้นะ พระชายาจิ้งมีท่าทีมั่นใจมากพูดขึ้นว่าดังนั้นถึงต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ร่างกายด้วยขอเวลาให้ข้าสัก 2-3 วันข้าจะต้องพัฒนายาชนิดหนึ่งให้เจ้าได้แน่ เพื่อให้หัวใจและร่างกายของเจ้าสามารถแบกรับสภาวะที่สมองเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ เมื่อได้ยินนางพูดด้วยความมั่นใจขนาดนี้และการได้เห็นว่าที่นางพัฒนาขึ้นนั้นน่าทึ่งมากแค่ไหนกระทั่งเรื่องผงฝุ่นจิตวิญญาณก็ยังรู้ด้วยบางทีด้วยความช่วยเหลือของนางตัวเองก็อาจจะหลุดจากการยับยั้งของสารยับยั้งได้จริงๆก็ได้ พระชายาจิ้งกล่าวว่าแล้วก็สามีของเจ้าจำเป็นต้องใช้อีกครั้งด้วยแต่เจ้าวางใจได้ว่าประสิทธิภาพของยาตอนนี้จะปลอดภัยมาก ตามหลักการแล้วร่างกายของเขาจะสร้างหน่วยป้องกันยีนที่เสื่อมสภาพขึ้นมา ข้ารับประกันได้ว่าจะไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน ยังต้องใช้อีกครั้งหรือหยวนชิงหลิงหวนนึกถึงวิกฤตหลังจากที่ฉีดยาเมื่อครั้งก่อนในใจก็รู้สึกกลัวจะนอกสั่นขวัญขึ้นมาแต่เจ้าไม่ได้บอกเองหรอกหรือว่ายานี้มันยังไม่สมบูรณ์น่า เจ้าถึงกับทำลายข้อมูลทิ้งด้วยซ้ำ ข้ามียาที่สมบูรณ์แล้วอยู่ วางใจเถอะมันจะไม่เกิดปัญหาอะไรแน่ๆในร่างของเขาตอนนี้ยังไม่ได้สร้างทีมป้องกันที่ทำลายไม่ได้จำเป็นต้องใช้ยาอีกครั้ง เรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของเจ้าห้าหยวนชิงหลิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกลังเล ดูเหมือนพระชายาจิ้งจะมองทะลุความคิดของนางได้พูดว่าพวกเจ้าสามีภรรยาลองคิดดูก่อนก็ได้ แต่ถึงอย่างไร ยานี้ก็ต้องใช้อีกครั้งถ้าไม่ใช้ในระยะเวลาสั้นๆนี้คงจะยังไม่เกิดอันตรายอะไร แต่ในอนาคตคงรับประกันไม่ได้ พระชายาจิ้งยิ้มแล้วกล่าวว่าเจ้าวางใจเถิดหลังจากที่กำจัดสารยับยั้งในตัวเจ้าแล้ว เจ้าจะเชื่อในสิ่งที่ข้าพูด พวกนางคุยกันอยู่นานมาก รอจนทั้งสองออกไปพวกผู้ชายก็ถึงกับตั้งวงดื่มกันแล้ว เมื่ออยู่เหวินเฮาเห็นว่าพวกนางออกมาแล้ว ก็ถามว่าคุยกันเสร็จแล้วหรือ คุยกันได้พอสมควรแล้วล่ะ พวกเจ้ายังดื่มกันอยู่หรือหยวนชิงหลิงค้อมกายคารวะอ๋องจิ้งฝ่ายอ๋องจิ้งก็รีบลุกขึ้นยืนแล้วคารวะกลับทันที เราก็คุยกันไปได้พอสมควรแล้วเช่นกันให้พวกเขาพักผ่อนสักหน่อยพวกเรากลับวังกันก่อนเถอะวันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่อยู่เหวินเฮาพูด หยวนชิงหลิงกล่าวอำลาทุกคนหันกลับไปมองที่ชายร่างใหญ่ชื่อต้าหมอเห็นเขาแอบอิงอยู่ที่หน้าประตูมองดูพวกเขาจากไปด้วยท่าทางเซ่อๆหยวนชิงหลิงกระซิบพูดเบาๆกับอยู่เหวินเฮาว่าชายร่างใหญ่คนนั้นดูเหมือนจะรู้จักพวกเรานะ อยู่เหวินเฮาก็หันกลับไปมองแวบหนึ่งเมื่อเห็นว่าต้าหมอยังมองมาอยู่ก็โบกมือให้เขา พวกเราไม่เคยเจอเขามาก่อนหรือบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหนุ่มหล่อสาวสวยเลยอยากมาดูใกล้ๆให้มากหน่อยก็ได้นะหลังจากดื่มเหล้าจนพอมึนๆแล้ว เจ้าห้ามักจะชอบพูดจาเหลวไหลไร้สาระอยู่เสมอ หยวนชิงหลิงตีเขาไปครั้งหนึ่งแล้วพูดอย่างโกรธเคืองเจ้าน่ะเป็นฮ่องเต้ที่มีความเป็นฮ่องเต้น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะ ก็ไม่ได้นั่งอยู่บนยอดเศวตฉัตรเสียหน่อยทำไมจะต้องแบกมันไว้ตลอดเวลาด้วยล่ะแบบนั้นก็เหนื่อยแย่นะสิเจ้าห้าจูงมือนางหนุ่มหล่อสาวสวยเดินออกไปเจ้าเชื่อหรือไม่ชายร่างใหญ่คนนั้นยังมองพวกเราอยู่เลยนะ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1818 หลังจากที่หยวนชิงหลิงเข้าไปในรถม้าจู่ๆก็ร้องอุทานออกมาว่าข้าจำได้แล้วว่าทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยกับเขามาก รู้สึกคุ้นเคยเจ้าเคยเจอเขามาก่อนหรือหยูเหวินเฮาถาม หยวนชิงหลิงตอบว่าตอนที่ข้าเรียนอยู่ระดับมหาวิทยาลัย มีครั้งหนึ่งเคยไปเยี่ยมบ้านนักโบราณคดีกับเพื่อนคนหนึ่งนักโบราณคดีท่านนี้แซ่ฉางที่ลานบ้านของครูฉางมีแบบจำลองของเผ่าคนยักษ์ย้ายตั้งแสดงอยู่เขาเล่าว่าเขาได้เห็นกับตาตัวเองเลยนับตั้งแต่ได้เห็นก็จำขึ้นใจไม่เคยลืม จึงใช้โคลนจำลองแบบขึ้นมา พอตอนนี้มาลองคิดดูแบบจำลองนั่น มันเหมือนกับชายร่างใหญ่คนนั้นไม่มีผิดเลยล่ะ นางคิดว่านี่มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่านะ แค่คล้ายๆก็ยังแล้วไปเถิดแต่นี่กลับเหมือนกันทุกประการ กระทั่งขนาดร่างกายความสูงก็ยังแทบไม่ต่างกัน อยู่เหวินเฮารู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาของชายร่างใหญ่คนนั้นไม่ใช่รูปลักษณ์ที่จะเห็นได้ดาษดื่นตามถนนหนทางทั่วไปแต่มีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเหมือนกันทุกประการเลยจริงๆน่าหรือไม่ขนาดนั้นหรอกกระมัง จริงๆนะเหมือนกันแบบทุกกระเบียดนิ้วเลย แม้แต่ใบหูก็ยังกางรับลมเหมือนกันเปียบเลยด้วยยิ่งหยวนชิงหลิงคิดเรื่องนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ชายร่างใหญ่คนนั้นมาจากเผ่าคนยักษ์ย้ายสินะครูฉางเคยเห็นคนยักษ์ย้ายจริงๆนะหรือ แต่ในโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่เผ่าคนยักษ์ย้ายได้หายไปนานมากแล้ว แต่นี่มันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ประจวบเหมาะจริงๆสุดท้ายแล้วโลกของเราใบนี้ช่างมีเรื่องบังเอิญมากมายเหลือเกิน บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าเผ่าคนยักษ์ย้ายจะมีหน้าตาที่คล้ายๆกันแล้วครูฉางก็เคยได้เห็นจากในหนังสือทางโบราณคดีเล่มไหนสักเล่มมาก่อน ส่วนคำพูดที่ว่าได้เห็นด้วยตาตัวเอง บางทีก็อาจจะเป็นภาพเหมือนจากในหนังสือทางโบราณคดีที่เขาได้เห็นด้วยตาของเขาเองก็ได้ เศษเสี้ยวของปรากฏการณ์ที่ผิดแผกเล็กๆนี้หยวนชิงหลิงไม่ได้เก็บมันมาใส่ใจอะไรมากนัก จึงคุยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยากับเจ้าห้าในรถม้าต่อไป เจ้าห้าได้ยินดังนั้นก็ขมวดคิ้วมุ่นต้องใช้อีกครั้งหรือแต่ครั้งก่อนหลังจากใช้ยาแล้วข้าก็เปลี่ยนเป็นหนุ่มลงมาก ถ้าใช้อีกครั้งข้าจะไม่เปลี่ยนเป็นเด็กน้อยไปหรอกหรือ หยวนชิงหลิงตอบว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรอก ข้ากังวลแค่เรื่องอื่นมากกว่ากลัวจะมีอันตรายแต่นางบอกว่าถ้าไม่ใช้ซ้ำหลักก็หลังจากนี้อาจมีผลข้างเคียงบางอย่างน่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ที่ว่าหลังจากนี้คือหลังจากนี้ไปอีกนานแค่ไหนล่ะถ้าเป็นอีก100 ปีหลังจากนี้ข้าคิดว่าก็ไม่เป็นไรหรอกนะอยู่นานเกินไปก็ไม่ดีนักหรอกอยู่เหวินเฮาพูดพลางหัวเราะ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าตัวนางเองอาจจะมีอายุที่ค่อนข้างยืนยาว แต่ถ้าในโลกนี้ไม่มีเจ้าห้าเช่นนั้นแม้นางมีชีวิตอยู่ต่อไป มันก็ไม่มีความหมายอะไรแล้ว ในใจของเจ้าห้าอ๋องชินเฟิงอันยังคงมีน้ำหนักค่อนข้างมาก สถานะก็เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติด อยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วมุ่นขึ้นมาอีกครั้งนี่มันดูคล้ายๆกับกลลวงให้เราเดินเข้าไปติดกับแบบที่ข้าเคยเห็นที่บ้านเราทางโน้นอย่างไรชอบกล ใช่แล้วจะคอยพูดเน้นย้ำกับเจ้าว่ายานี้ดีแค่ไหน จากนั้นก็จะบอกว่าจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆแล้วจากนั้นก็จะบอกว่าถ้าไม่ใช้ยาก็จะเป็นอันตรายในอนาคตแล้วค่อยให้เจ้ากินยาหลังจากนั้นก็จะรอให้เจ้ามาพิสูจน์ว่านางพูดถูก พอเจ้าพูดเรื่องการโฆษณาหลอกล่อให้คนหลงเชื่อขึ้นมา ข้าก็เริ่มจะคิดว่าเสด็จปู่ใหญ่ดูไม่น่าเชื่อถือมากมายเท่าไหร่แล้วสิ ฮ่าฮ่าฮ่าหยวนชิงหลิงอดระเบิดหัวเราะออกมาไม่ได้บารมีอันยิ่งใหญ่ของอ๋องชินเฟิงอันดูจะได้รับความเสียหายอย่างมากต่อหน้าคำพูดลักษณะนี้ ในแง่ของการใช้สมบัติสำนวนเขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมจริง ฮ่าฮ่า เมื่อกลับมาถึงวังมู่หรูกงกงก็เซาซีถามนั่นนี่ไม่ยอมหยุดเอาแต่ถามว่าบรรดาเจ้าชายทำข้อสอบเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่พวกหยวนชิงหลิงจะไปบอกกับเขาไว้ว่าจะไปดูเด็กๆสอบเพราะพวกเขาเรียนกับอาจารย์มา1 ปีแล้วมันถึงเวลาที่ต้องสอบวัดผลแล้ว มู่หรุกงกกงรู้สึกกังวลใจอย่างยิ่ง แม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าเจ้าชายทุกพระองค์ล้วนมีความโดดเด่นเก่งกาจแต่ถ้ามันเกิดเคราะห์หามยามร้ายมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาล่ะ เมื่อได้ยินฮองเฮาบอกว่าสอบได้ดียิ่งนักมู่หรุกงงจึงเดินลงไปอย่างมีความสุขจากนั้นก็สั่งให้คนเตรียมน้ำร้อนไว้เพื่อจะได้เอามาใช้ปรนนิบัติเจ้านายให้สะอาดเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ